พนักงานก็
สองแม่ลูกเนี่ย
พนักงานก็
เบิ่งบ่เป็นส่งคือเฮ็ดเป็นนะเพิ่น ไอ้อยู่ตรงนี้ทำไมมันไกลจังมันได้
เอ่อ
ชิมแน่
ตอนนี้ก็โดนบ่นนะคะเราเราโดนบ่นนะคะเราเป็น เราไม่ได้เรื่องอะไรเราอะไรนะเขาเรียก
ดูไม่เป็นแต่ทำเหมือนดูเป็นเนี่ยมันก็ได้
เอาวิว
ว่าอยู่เบิ่งแนวใดว่าบ่มีส่งบ่มีเสียงหยังเลย นะครับก็ไม่เป็นไรครับทุกคนประสบการณ์เรามัน ความสนุกมันอยู่ที่บริเวณระหว่างทางนี่แหละนะครับนี่ถึงแล้วป้ายบ้านหนองแสงนะ อีกประมาณสักสามโลนะครับ ก็มาถึงกันแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวขับรถอีกสักครู่หนึ่งเราก็น่าจะถึงบ้าน เอฟ ซี แล้วเดี๋ยวเปิดแมปแป๊บ
ผู้โดยสารแล้วหลับไปแล้วหนึ่งท่าน โอ้ย โอ้เนี่ย ในระหว่างทาง นะก็มาถึงบ้านพิชิต
มีแสงพระอาทิตย์ตกแล้ว
นี่เป็นไง
แล้วนะคะ นี่นะเด็กๆก็เจอกันเล่นกัน
นี่เป็นไงอ่ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยจะปวดข้อแล้วลงในขากล่องเหรอจะลงมากค่ะ
เล่นอะไรกัน โอ้ย
ไม่รู้สิ
ลุงพันเหรอ
สองพันโอ้โหคนดูเยอะ
เดี๋ยวพี่ราด
สองเครื่องกันเหรอลุงพันอ่ะ
ใช่
เงี้ยขึ้นอ่า
พี่ทำคาราเมลดีกว่า
โอเคยัง
อ่าลงมาลงมาเลยลงมา
อันดับแรกก็
โอเคยัง
อ่า
อ่าขายของแล้วครับขายของแล้วครับนี่มาแล้ว
เราต้องเอาถ้วยใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีถ้วยใหญ่ๆ
โอ้ยยังไง
ตอนนี้ได้แล้ว
เอาถ้วย
อันนี้ของใครเนี่ย
นะครับ
ที่บ้านเราปะ
นะ
ส่งห้องน้ำเหมือนเดิมใคร
เอ้า
เราก็จะขอคำ
ความจริงแล้วนั้นก็มีจริงแล้วนะ
บ้านเราปะเนี่ย
เรา
กำลัง
อ่า
ขออนุญาตขโมยน้ำนะคะ
ทางนี้ก็
สวัสดีครับเรามาดูลีลาการขายของจากป้าแตนนะพี่ครับ
กำลังเข้มงวดกันเลยนะคะ
ยังพี่เอ็มยังรอก่อน
ขโมยน้ำเรียบร้อยแล้ว
ส่วนทางนี้
เช็คของเช็คของ
ยังไงฮะใครหลุดนะฮะ
อันนี้เราเอามาตักดีกว่า
นี่ช่องปลาขึ้นครับพี่ครับช่องใหญ่ขึ้นเร็วเอาแล้วครับ
ปลาขึ้นปลาขึ้น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยววานไงให้ดู
โอ้ my god
ได้ปะ
นี่
ส่วนเด็กๆก็เล่นกันนะคะ น้องหมิวก็เล่นดินไปค่ะ
เดี๋ยวจะวานแห่ให้ดู อ้าว เราก็นึกว่าอะไรยูทูบโอ้ย
อ่าตอนนี้พี่ทำคาราเมลอยู่
ตอนนี้เรามากินปูนายายย้อยนะคะทุกคนนี่
วิวแววิวแป๊บนึงครับ
เรามากินปูแต่ยายย้อยบอกว่าเอามะละกอให้เราหนึ่งพันรถนะคะทุกคนเราก็เตรียมขนกลับบ้านเย็นนี้ค่ะ
นะคะบรรยากาศนะคะ
แหมอู้ประมาณละเอียด
อ่าก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
ไปแล้ว
เดียวค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
อย่างเดียว